น้ำตกน้ำตกโอ้โหน้ำตกนาตาบุญ ตาบุญมาอีกแล้วมาถ่ายน้ำตก โอ้โหสุดยอดเลย ดูน้ำออกสิ แหม ธรรมดาสมัยไหร่ล่ะ โอ้ยอย่างนี้จะอดใจได้ยังไงเนี่ยร้อนๆอย่างนี้แดดๆอย่างนี้ มันต้องเล่นน้ำตกนาตาบุญสักหน่อย ดูสิ โอ้โหสุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อ นาตาบุญมีน้ำตกกับเขาด้วย โอ้โหสุดยอด ดู ดู ดูวิวทิวทัศน์นาตาบุญโอ้ย ดู แม่สุดยอดจริงๆหมดเงินคือ 40,000 บาท ก็ได้อย่างเงี้ย ก็คุ้มเนาะ เจ้าของเขา มาลงให้นี่ลงเสมอให้นี่ ค่าใช้จ่ายอยู่เกือบ 40,000 แม่ รับประกัน2 ปี โดยอำนาจโซลาร์เซลล์เนาะ แหม ถ้าอยู่ได้2 ปีก็ปีละ ประมาณ 20,000 บาทนี่ก็แม่ ก็น่าจะคุ้มอยู่ โน่นแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาโน่น โน่น โซลาร์เซลล์นาตาบุญ งานแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาหน่อย แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก ฟ้าก็ครึ้ม ฟ้าก็ครึ้มแบบเนี้ย ฟ้าก็ครึ้มหน่อยมีเมฆ พอสมควร น้ำก็ยังออกใช้ได้ นี่ น้ำออกพอใช้ได้ โอ้โห น้ำตกน้ำตก แหมประทับใจวะ ของเขาแรงพอใช้ได้พอได้อาศัยพอได้ปลูกผัก แต่อย่าคิดทำนา ทำนาเยอะๆทำนานัก 2-3 ไร่นี่พอได้กิน แต่ถ้าทำมากกว่านี้ ไม่น่าจะ work นะ น้ำจะไม่พอเพราะน้ำมันออกแค่วันละประมาณ6 ชั่วโมงเฉลี่ยแล้ว6 ชั่วโมง เนี่ย นาคนอื่นเขาแล้ง ไม่มีน้ำกันเลยหน่อยน่ะฟากนั้นแดนนั่นน่ะ ฟางข้าวนะ แต่ของเราก็มีน้ำอยู่อย่างเงี้ย นี่มีน้ำอย่างเงี้ย ปลูกผักปลูกต้นไม้ผลไม้ต้นคุงต้นแคมันโคมไฟโซล่าเซลล์ก็มี กลางค่ำกลางคืนก็พอได้อาศัย แหม ประทับใจอย่างนี้อดใจไว้ไม่อยู่ แหม กล้องเราก็ไม่มี ขาเนาะไม่รู้จะถ่ายทำท่าไหนเราจะอาบน้ำสักหน่อยอดใจไม่อยู่ต้องอาบน้ำ ต้องอาบน้ำสักหน่อยแล้วตาบุญร้อนๆ สบาย สบายตาบุญจะอาบน้ำละ อ้าว มาหยุดคลิปไว้แค่นี้ ตรงน้ำตกเนี่ยแล้วจะได้อาบน้ำละ อาบน้ำให้ชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกิน เอาละคลิปนี้ ขอสวัสดีจากตาบุญ